สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์สูตรการทำซอสทุเรียนหรือว่าฟิลลิ่งทุเรียนนะคะ เอาไว้ทำไส้ขนม หรือเอาไว้ทำเค้กหรือไปทำโดนัทเค้กก็ได้นะคะ สูตรนี้ทำง่ายไม่ยากนะคะ และอร่อยหวานกำลังดีด้วยค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะ เนื้อทุเรียนหมอนทองสุกนิ่มนะคะ ใช้เนื้อค่อนข้างนิ่มหน่อยนะคะ กลิ่นจะหอมและทำออกมาอร่อยค่ะ เขาจะมีความหวานอยู่ในตัวด้วยนะคะ เอาเม็ดออกค่ะ แล้วปั่นให้ละเอียดนะคะ จิ๊บจะใช้เครื่องปั่นมือแบบนี้นะคะ ปั่นให้ละเอียด ใครจะใส่เครื่องปั่นก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะได้เนื้อทุเรียนบดแบบละเอียดละเอียดแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งกวนไส้ 25 กรัมใส่ในหม้อเลยค่ะ ใส่น้ำตาล 30-50 กรัมนะคะ ความหวานตามชอบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อทุเรียนของเราด้วยนะคะ ถ้าเนื้อทุเรียนหวานมากเราก็ลดปริมาณน้ำตาลลงค่ะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ คนให้เข้ากันก่อน เวลานำไปผสมกับส่วนของของเหลวจะคนแป้งละลายง่ายขึ้นค่ะ ใส่นมหรือกะทิ 250 ml นะคะ ส่วนตัวจิ๊บชอบกะทินะคะ จะเข้ากันมากกว่านะ เนื้อทุเรียนสุกที่เราบดไว้ 150 กรัมค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จิ๊บจะใส่สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไปครึ่งช้อนชาด้วยนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ แล้วนำไปตั้งไฟอ่อนค่ะ คนตลอดเวลานะคะ คนจนเขาข้นขึ้นเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เขาก็จะเริ่มข้นขึ้นนะคะ พอเขาเดือดนะ พอเขาเดือดปุดๆอะค่ะ เราก็จะคนต่ออีกประมาณ2นาทีนะคะ เขาก็จะไม่ข้นไปกว่านี้แล้วนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เนื้อของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ยกลงจากเตาค่ะ ขณะที่ซอสของเรายังร้อนๆอยู่นะคะ จิ๊บจะใส่เนยลงไป 10 กรัมค่ะ แล้วก็คนให้เนยละลายนะคะ ความร้อนจะทำให้เนยละลายเองค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วจิ๊บก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ โดยจิ๊บจะใช้แรปพลาสติกนะคะ ปิดให้แนบกับตัวหน้าซอสเลยนะคะ ซอสของเราจะได้ไม่แห้งค่ะ แล้วพักไว้ให้เย็นนะคะ ถ้าเย็นแล้วยังไม่ทำสามารถแช่ตู้เย็นไว้ทำไส้ขนมได้ค่ะ นี่ค่ะจิ๊บก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ไว้ทำไส้ขนมได้หลายอย่างเลย ใครจะเอาไปทำ layer เค้กก็ได้เหมือนกันค่ะ ได้หมดเลยนะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้จิ๊บเอามาทำไส้โดนัทเค้กทุเรียนนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ